อ๋อเสาร์อาทิตย์ก็ไปเดินเล่นซื้อของสยามอะครับ
ก็ส่วนมากจะใช้เวลานอนมากกว่าค่ะพักผ่อนอะไรเงี้ย
ก็ตามประสาเด็กม หกครับ เรียนหนังสือเตรียมตัวเอนทรานซ์ครับ
แม้ว่าในปัจจุบันกระแสวัฒนธรรมต่างชาติได้เข้ามามีบทบาทในสังคมไทยมากขึ้น สิ่งที่จะเลือนหายไปจากสังคมไทยก็คือ วัฒนธรรมอย่างดนตรีและนาฏศิลป์ของไทย แต่มีวัยรุ่นจำนวนไม่น้อยที่ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมที่สวยงาม ได้แสดงถึงความเป็นตัวตนของวัฒนธรรม ที่มีทั้งความไพเราะ อ่อนช้อย และมีเสน่ห์
ก็ที่ชอบเรียนดนตรีไทยนะคะ ก็เพราะว่าดนตรีไทยอ่ะมันเสียงมันแบบไพเราะดีมีความสนุกสนานเพลิดเพลินในการเล่นนะคะ ก็ซออู้ค่ะ เพราะว่าเสียงมันแบบดูทุ้มนุ่มนวลมีความไพเราะอะค่ะ ก็รู้สึกนะคะ ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ก็แบบเป็นความสามารถพิเศษแบบเวลาไปเรียนอะไรอย่างงี้ก็แบบมีความสามารถพิเศษอะค่ะ
ชอบเป่าขลุ่ยครับตอนแรกก็ อยากลองเรียนดูเลยไปลองเรียนพอเห็นพี่เขาตีระนาดก็ ชอบครับ
ก็ตอนประถมเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเก่าแล้วโรงเรียนเก่ามันไม่มีเรียนแล้วก็เลยมาเรียนเพิ่มที่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
การรำเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาติอื่นๆนะคะ เพราะมันมีความอ่อนช้อยมากกว่า แล้วก็ฝึกยากมากด้วย ก็เลยทำให้แบบว่าอยากจะลองฝึก อยากจะมันเหมือนเป็นการท้าทายมากกว่าค่ะ
ครูนัทครับผมสานนท์อนันตสาครครับเอ่อตอนนี้สอนอยู่โรงเรียน พัทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ครับเป็นครูดนตรีไทย ครับผมเป็นครูดนตรีไทยก็สอนขิมจะเข้ ระนาดซออะไรเงี้ยสอนทุกอย่างที่เป็นดนตรีไทยครับตอนนี้ เริ่มแรกเดิมทีเลยคือคุณตาครับผมคุณตาเป็นลูกศิษย์ท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงครับผมก็เลยสืบทอดมาเรื่อยๆครับผมก็ ก็มาตกที่ผมตอนแรกก็ไม่ชอบแหละครับ แล้วก็ พอเรื่อยๆมาก็เลยติดครับตอนนี้เลิกไม่ได้แล้ว <laughs> เริ่มลึกซึ้งครับผมเพราะว่ามันมีอะไรกว่าที่ ที่เห็นว่ามันเป็นแค่ดนตรีไทยเต็งๆเต็งๆธรรมดาครับผม
ค่ะสำหรับนาฏศิลป์ไทยสำหรับคุณครูนะคะ นาฏศิลป์ไทยเป็นรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมของประเทศไทยของเรานะคะ รากเหง้าของวัฒนธรรมจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นไทยแล้วก็เอกลักษณ์ของไทยได้ดีที่สุด สิ่งที่จะถ่ายทอดแล้วก็บ่งบอกถึงภูมิปัญญาหรือความเป็นมาของบรรพบุรุษของไทยได้ดีก็คือวัฒนธรรมของไทยเรานี้แหละค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยกันรักษาวัฒนธรรมไทยให้มันอยู่ต่อไป
ก็มันอยู่ในสายเลือดแล้วครับก็เลยอยากจะรักษามันไว้ให้มันนานๆไปครับ
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นส่วนใหญ่อะค่ะไม่เขาไม่ค่อยแบบสนใจวัฒนธรรมไทยจนวัฒนธรรมไทยเดี๋ยวนี้เริ่มแบบเหมือนเสื่อมลงอะค่ะพวกหนูก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นบุคคลสืบทอดอะค่ะแล้วก็เพื่อสืบทอดไปให้คนรุ่นหลังได้มีความรู้กับวัฒนธรรมไทยก่อนที่วัฒนธรรมไทยจะหายไปอะค่ะ
ภูมิใจมาก ภูมิใจมากที่ได้มาสัมผัส แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นบุญนะครับ ได้เป็นบุญเป็นเกียรติเป็นทุกอย่างไม่รู้จะพูดยังไงครับ เป็นการอนุรักษ์ด้วยครับ แล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ที่เป็นเกียรติเป็นบุญมากครับ ที่ได้สัมผัสจริงๆ
สำหรับการสืบทอดสำหรับตัวคุณครูชมพู่เองนะคะครูชมพู่เลือกเรียนด้านนาฏศิลป์เพราะว่ามีใจรักแล้วก็ มีความรักความชื่นชอบที่จะ ถ่ายทอดแล้วก็เผยแพร่ทางด้านนาฏศิลป์ไทย ตัวเองได้มาเรียนทางด้านนี้ไปแสดงไปเผยแพร่ตามสถานที่ต่างๆมีความรู้สึกว่ามันยากแล้วแล้วก็ภูมิใจที่เราได้เล่นได้แสดงมีความสุขกับ การทำสิ่งเหล่านี้แต่ในเมื่อคุณครูได้มาแสดงมาสอนมาเผยแพร่ให้เด็กๆรู้สึกว่ามันเป็นการปลูกต้นกล้าแห่งวัฒนธรรม มันยากยิ่งกว่าที่เราไปเผยแพร่เพราะว่าการถ่ายทอดให้เด็กกว่าจะเป็นต้นกล้าขึ้นมามันยากยิ่งกว่าการที่เราไปเผยแพร่มากค่ะ
ในปัจจุบันมีการพัฒนาบทเพลงและทำนองเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สำคัญกับวัฒนธรรมดนตรีและนาฏศิลป์ไทยเท่ากับมีผู้สืบทอดวัฒนธรรมอันล้ำค่านี้ให้ดำรงอยู่สืบไป